สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นเลยนั้น ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ส่งกำลังใจเข้ามาในเพจมากมาย เมื่อวันผมต้องหยุดพักไป1วัน เนื่องจากป่วยฝืนทำงานมาหลายวัน วันนี้รู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้ว เราจึงมาลุยกันต่อเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว แผนการของทะเลอได้เริ่มขึ้น อากุ้ยที่ทำตามคำสั่งนำเอาชุดงิ้วที่ขโมยมาจะไปให้ทะเลิศ ทว่าเขาต้องเจออุปสรรคอย่างลูกน้องพญาคราว แต่ทิ้งก็มาช่วยได้ทันทำให้เขาหนีรอดมาได้ แต่ทว่ามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อลูกน้องพญาคราวรายนั้นถูกกัดกินตับไตไส้พุงจนหมด ทางด้านที่อาก้วยคุยกับมะลิ หญิงสาวใจงามหน้าศาลาท่าเรือเก่าคำพูดของหญิงสาวทำให้อาก้วยไม่สบายใจนัก อาแปะแกช่างโหดร้ายนัก หากเขาหักหลังครอบครัวชาวจีนเผ่าพันธุ์เดียวกัน อาก้วยนึกขึ้นมาได้ว่าเขานั้นต้องกลับไปช่วยเตรียมงานในยามค่ำคืนนี้ เขาจึงขอตัวจากหญิงสาวเสียก่อน มะลิยิ้มกล่าวขอบคุณที่ช่วยดูแลพวกท่านเลิศขณะที่อาก้วยกำลังจะเดินไปเขาก็หันมายิ้มยกมือลา จนอาก้วยนั้นเดินออกจากศาลาเก่านี้ไปเขาเดินทางโดยใจมุ่งหมายไปยังศาลจีนที่พักของตน ระหว่างที่เขาเดินผ่านต้นก้ามปูต้นใหญ่อันติดกับท่าเรือและอยู่ตรงข้ามกับโรงนาฏศิลป์ ด้วยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนหน้าอาก้วยชำเลืองสายตามองไปยังโรงนาฏศิลป์อีกครั้งในขณะที่เขาเดินผ่านอยู่ ชายชาวจีนอยากรู้ว่าพวกมันจะจัดการศพเหล่านั้นได้เสร็จหรือยัง แต่ดูเหมือนว่าพวกมันยังคงจัดการศพเหล่านั้นยังไม่เสร็จ มันมีชายฉกรรจ์ยังคงทำหน้าที่ไม่ให้ใครเข้าใกล้บริเวณเหมือนเดิม ระหว่างที่อาก้วยกำลังมองด้วยความสงสัย ทันใดนั้นสายตาเจ้ากรรมของเขาก็ดันประสานกับหนึ่งในลูกน้องของพญาคราวที่กำลังยืนกันท่าอยู่ตรงหน้าโรงนาฏศิลป์ อาก้วยสะดุ้งกับการกระทำของตนอันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ เขาจึงรีบก้มหน้าก้มตาเพื่อให้รอดจากความอึดอัดนี้ ทว่าเสียงตะโกนตามหลังอาก้วยก็ดังสนั่น ทำให้ชายชาวจีนสะดุ้งทำเป็นไม่ได้ยินและรีบร้อนเร่งฝีเท้าจำอ้าวเดินต่อไป เขาทำเป็นหูทวนลมกับในใจภาวนาบอกว่าไม่ใช่ตนไม่ใช่ตน จู่ๆเสียงตะโกนนั้นก็เงียบไป อาก้วยโล่งอกขึ้นมาได้บ้างเขาถอนหายใจทำสีหน้าผ่อนคลาย ชายผู้นั้นมันไม่ได้เรียกตนจริงๆ อากล้วยคิดทันใดนั้นร่างของอาก้วยก็ถูกกระชากจากทางข้างหลัง ชายชาวจีนที่ไม่ทันได้ระวังตัว ร่างเขาลอยหงายหลังกลิ้งลงไปบนพื้นทันที กูเรียกมึง มึงทำเป็นไม่ได้ยินเหรอไอ้เจ๊กสมุนผู้ประสานตากับอาก้วยก่อนหน้ากล่าว เขาทำใบหน้าทะมึงทึงกับท่าทีที่ขึงขัง อาก้วยที่นอนกองอยู่บนพื้นเขาเริ่มมีน้ำโหขึ้นมาบ้าง ใจเขาคิดจะแสดงหมัดมวยที่เรียกว่ากังฟูให้มันประจักษ์ ทว่าไอ้สมุนพยาคร้าวรายนี้มันไม่ได้มาคนเดียว มันพาเพื่อนของมันมาอีกคนตามหลังมันมาด้วย พวกมันทั้งสองต่างพกดาบเอาไว้ข้างเอวและพวกมันมีร่างอันใหญ่โต หากจะสู้กับพวกมันทั้งสองคนพร้อมกันคงจะลำบากนัก อาก้วยจึงขอโทษขอโพยเขาให้เหตุผล ไม่คิดว่าชายฉกรรจ์จะเรียกตน อาก้วยกล่าวพร้อมกับจะลุกขึ้นยืนทันใดนั้นหนึ่งในลูกน้องของพญาคร้าวก็เอาเท้ายันหน้าอกของอาก้วยชายชาวจีนเอาไว้พร้อมกับพูดว่า มึงนอนอยู่บนดินแบบนั้นแหละเหมาะสมกับมึงแล้ว อย่าลุกขึ้นมาคุยเทียบชั้นกับพวกกู ชายฉกรรจ์กล่าวด้วยท่าทีที่ยิ้มเยาะเย้ย พวกมันเริ่มรังแกอาก้วยตามสันดานที่มันเป็น อาก้วยจึงถามทำแบบนี้ทำไมต้นทำอะไรให้ ตนนั้นแค่มาซื้อของให้อาแปะเจ้าของศาลจีนตรงท้ายตลาดนั่นเอง อาก้วยอ้างนามของอาแปะ หวังว่านามของชายชราชาวจีนคนนั้นจะปกป้องตนได้บ้าง แต่ถ้าว่าเมื่อพวกมันได้ยินนามของอาแปะที่อาก้วยกล่าวอ้าง พวกมันกลับมีท่าทีที่ไม่พอใจเพิ่มขึ้น จู่ๆเท้าที่เคยยันอาก้วยก็ถูกยกออกแล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นกระทืบมาที่อกของชายชาวจีนแทน เสียงดังปึก ของฝ่าเท้าใหญ่ที่กระแทกกับอก รับรู้ได้ถึงความเจ็บจุกผ่านทางเสียงและสีหน้าของอาก้วย ชายชาวจีนถึงกับพ่นน้ำลายออกมาจากแรงถีบ เสียงหัวเราะด้วยความสะใจของชายฉกรรจ์รายนี้เปล่งออกมาจากลำคอ อาก้วยตั้งสติได้เขานั้นระงับความโกรธไม่ไหวอีกต่อไปหมัดที่กำโดยยื่นสันนิ้วกลางโผล่ออกมาคล้ายๆกับนอแรด ถูกเหวี่ยงอัดไปที่สันกระดูกนิ้วเท้าใต้ฝ่าเท้าของชายฉกรรจ์ผู้กระทืบอาก้วยอย่างแรงเสียงดังกรอบ รับรู้ได้เลยว่านิ้วของมันต้องหักแน่นอนเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของมันดังตามมาหลังจากโดนหมัดของอาก้วยไม่นานนัก ทว่ายังไม่จบเมื่ออาก้วยดีดตัวลุกขึ้นก็ต่อยไปยังพวงสวรรค์ของมันอีกที จนมันโค้งตัวจุกจนตัวงอทิ้งตัวกลิ้งลงไปบนพื้น ทว่าหมัดมวยอันรวดเร็วของอาก้วยก็ยังไม่จบ ชายชาวจีนใช้สันมือสับไปที่ท้ายทอยของชายฉกรรจ์รายนี้ โดยที่เขานั้นยั้งแรงจำนวนหนึ่งเอาไว้ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเสียจนเพื่อนของชายฉกรรจ์ชักดาบออกมาไม่ทัน แล้วก็เป็นไปตามที่อาก้วยคาด ร่างของชายฉกรรจ์ผู้เล่นงานอาก้วยร่างร่วงหล่นจนใบหน้านั้นลงไปจูบพื้นดิน หลังจากที่อาก้วยสับคอของชายคนนี้ด้วยฝ่ามือไป มันก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องออกมาจากปากของมันอีกเลย เป็นเวลาเดียวกันที่เพื่อนของชายฉกรรจ์ชักดาบออกมาพอดี มันจะเข้ามาเล่นงานอากล้วยด้วยการหมายเอาชีวิต แต่ทว่าชาวบ้านที่มากมายก่อนจะถึงวันงานในคืนนี้ ก็จ้องชายถือดาบลูกน้องพญาคร้าวเป็นสายตาเดียวกัน เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังรอบๆทำให้ลูกน้องพญาคร้าวผู้ถือดาบไม่สามารถลงมือทำอะไรอากล้วยได้ มันจึงไปดูเพื่อนที่นอนคุดคู้อย่างไร้เสียงนี้แทน เขารีบตรวจดูอาการของเพื่อนว่าตายหรือยัง อากล้วยรีบบอกทันทีว่าชายรายนี้ยังไม่ตาย แต่หากตนลงแรงสับคอแรงมากกว่านี้ คงจะได้ตายไปแล้วจริงๆ ตนนั้นไม่ได้อยากจะมีเรื่องราวอันใด ตนแค่อยากอยู่ของตนอย่างเงียบๆ อย่าให้รู้ว่ามายุ่งกับเหล่าคนจีนอีก ครั้งหน้าตนจะไม่ใช่แค่การป้องกันตัว แต่เป็นการเอาชีวิต อากล้วยกล่าว แล้วเขาก็เดินหายเข้าไปปะปนกับฝูงชนทันที ปล่อยให้ร่างชายฉกรรจ์รายนั้น นอนกองอย่างน่าอดสูกลางสายตาประชาชีอยู่เช่นนั้น เกิดอะไรขึ้น เสียงเข้มๆของพญาคร้าวถามลูกน้องสมุนของตน ชายฉกรรจ์ไม่รอช้ารีบรายงานผู้เป็นดั่งพญาทันที เขาหวังว่าพญาคร้าวผู้เกลียดคนต่างเชื้อชาติอย่างสุดหัวใจจะเล่นงานชายชาวจีนปริศนาคนนั้น แต่ทว่าพญาคร้าวกลับดุด่าพวกตนแทน และบอกให้เขาแบกร่างเพื่อนกลับที่พักไป ชายมาดดีรีบขอโทษขอโพยเหล่าชาวบ้าน ถึงเหตุการณ์อันวุ่นวายที่เกิดขึ้น เขายังพูดต่ออีกว่า อย่าให้เหตุการณ์ที่ทะเลาะกันเหมือนเด็ก จะทำให้งานอันแสนสนุกในยามค่ำคืนของวันนี้ ต้องเสียอรรถรสความสนุกไป ทุกคนแยกย้ายไปจัดการเตรียมข้าวของเพื่อมาร่วมงานสนุกกันเถิดพญาคร้าวพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้ม พร้อมกับอ้าแขนทั้งสองข้างออก ราวกับเขาคือผู้มอบความบันเทิงนี้ให้ทว่าพญาคร้าวพูดยังไม่จบ ความสนุกมันไม่ได้มีแค่ละครจากการแสดงเท่านั้น แต่จะมีมวยโบราณอย่างมวยคาดเชือกและมวยตับจากอีก ทุกคนจะได้หรรษากับความสนุกในค่ำคืนนี้ สิ้นเสียงพญาคร้าวกล่าว ทุกคนต่างเฮโรร้องด้วยความดีใจจากความสนุกที่พญาคร้าวจะมอบให้ ว่าแล้วทุกคนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนต่อ เมื่อพญาคร้าวเห็นว่าตนนั้นได้ทำให้พวกเราชาวบ้านลืมเรื่องตรงหน้าได้แล้ว เขารีบเดินไปยังลูกน้องผู้สิ้นหวัง อันโดนดุด่าจากเขา พญาคร้าวกล่าวว่า หากออกตัวรับหน้าแทนลูกน้อง เหล่าชาวบ้านนั้นจะไม่ลืมไอ้เลิศ แล้วตนนั้นจะดูเสียหายในสายตาของชาวบ้าน ไม่ต้องห่วง ตนจะล่ามันมาจัดการในสายตาของชาวบ้านในค่ำคืนนี้แน่นอน ลูกน้องพญาคร้าวเมื่อได้ยิน พวกมันต่างยิ้มดีใจ แล้วก็พากันกลับที่พักไป พญาคร้าวรีบเร่งไปจัดการศพต่อ ดูเหมือนว่าศพจะถูกเก็บและฝังเรียบร้อยแล้ว พญาคร้าวจึงเดินมาทางข้างหน้าโรงนาฏศิลป์อีกครั้ง เขาแจ้งเรื่องที่เขาต้องกั้นคนโรงนาฏศิลป์ออกไปว่า พวกตนพบกับพวกสัตว์มีพิษอย่างงู มันเข้ามาในบริเวณใกล้ๆพวกตนจึงกั้นไม่ให้ทุกคนเข้าไปใกล้ก่อน เพราะเกรงว่าทุกคนนั้นจะเกิดอันตราย ตอนนี้พวกตนนั้นได้จัดการสัตว์มีพิษนี้ได้สำเร็จแล้วเชิญใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ พญาคร้าวกล่าวเป็นเวลาเดียวกันที่มะลิมาถึงโรงนาฏศิลป์พอดีระหว่างพวกคนโรงนาฏศิลป์กำลังเดินเข้าไปข้างในเพื่อฝึกซ้อมสำหรับงานแสดงในครั้งนี้ มะลิที่เดินตามหลังคนอื่นๆอยู่ท้ายสุด ก็ไม่รอดพ้นสายตาของพญาคร้าว ชายผู้เป็นดั่งพญาใช้สายตาแท้ลมมะลิตั้งแต่หัวจรดเท้า โดยมะลินั้นเพียงแค่ก้มหน้าก้มตาไม่อยากเสวนาด้วย ขณะที่มะลิกำลังจะเดินผ่านหน้าเขาไปทันใดนั้นพญาคร้าวคว้าแขนของหญิงสาวเอาไว้ เขาถามชื่อเสียงเรียงนามหญิงสาว ทว่ามะลินั้นก็ไม่อยากตอบบอกแต่เพียงว่าให้ปล่อยแขนของตน แต่พญาคร้าวยังคงดื้อดึงถามต่อ มะลิยังคงปากแข็งไม่บอกแม้กระทั่งชื่อจนลูกน้องพญาคร้าวเดินมาล้อมหญิงสาว พวกมันบอกว่าให้หญิงสาวบอกชื่อให้กับนายของพวกมัน โดยที่การพูดจาของพวกมันใช้น้ำเสียงอันแข็งกร้าวขู่เข็น มะลิหญิงสาวตัวคนเดียวพยายามจะมองเข้าไปทางข้างในกลุ่มโรงนาฏศิลป์ที่เดินเข้าไปก่อนหน้า หวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือตนแต่คนกลุ่มนั้นไม่กล้าแม้จะมองหน้าของมะลิที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือผ่านสายตา มันไม่แปลกที่ไม่มีใครอยากเอาเหาใส่หัวยุ่งย่ำกับพวกพญาคร้าวนัก มะลิจึงตัดสินใจแหกปากจะร้องอย่างไรเสียผู้คนมากมายที่แห่งนี้จะต้องหันมามองบ้างละมะลิคิดในใจ พญาคร้าวเมื่อเห็นว่ามะลินั้นไม่ยอมตนและจะแหกปากร้องเรียกสายตาชาวบ้านอีกเขาจึงยอมปล่อยแขนของหญิงสาว ก่อนที่พญาคร้าวจะเดินจากไปเขาทิ้งคำพูดเอาไว้ว่า รู้อะไรหรือไม่ เมื่อตนอยากได้อะไรตนก็ต้องได้ไม่ว่าอะไรก็ตาม เขาพูดใส่มะลิกับแววตาอันมาดร้ายแม้แต่ลิงยังดูออกถึงความคิดอันต่ำทรามของพญาคร้าวแล้วเขาก็เดินจากไปเพื่อจะไปดูแลการจัดงานนี้ต่อ หญิงสาวนามว่ามะลิเธอค่อยๆเดินกลับเข้าโรงนาฏศิลป์ไปใจของหญิงสาวตัวเล็กๆอันโดนย่ำยีทางความรู้สึก เธอกลัวและรู้สึกโดดเดี่ยว หญิงสาวคิดถึงชายหนุ่มนามว่าทิ้งทันที หากเป็นเขาผู้นั้นคงไม่ยืนดูเฉยๆอย่างคนพวกนี้แน่มะลิคิดไปเดินไปจนจวนจะขึ้นลงนาฏศิลป์ไปซ้อมรำต่อแล้ว ชายชราผู้เป็นอาจารย์หวังจะเดินเข้ามาขอโทษที่เขานั้นไม่กล้าแม้แต่จะทำอะไร ปากที่กำลังจะอ้าเพื่อพูดสิ่งที่ควรพูดแต่กลับไม่ทันได้เอ่ยมะลิเธอเดินย่างอย่างไม่ใยดี มองชายชราเหมือนกับอากาศและขึ้นบนโรงนาฏศิลป์ไป ดนตรีไทยโบราณถูกบรรเลงขึ้นอย่างช่ำชองขึ้นอีกครั้ง เหล่านางรำค่อยๆฝึกซ้อมอย่างตั้งอกตั้งใจจนเวลาล่วงเลยผ่านไปพักหนึ่งก็ถึงเวลาที่จะต้องพักแล้ว ทุกคนต่างหามุมของตนนั่งดื่มน้ำยืดแข้งยืดขาบางคนก็สนทนาถึงงานที่รื่นเริงอันจัดในค่ำคืนนี้ มีเพียงแต่มะลิที่ยังรู้สึกใจวิววิวด้วยความกลัวอันเกิดจากพฤติกรรมของพญาคราวก่อนหน้า เธอค่อยๆเดินไปยังหน้าต่างกับจิตใจอันเหม่อลอยไปจนไกลแสนไกล ระหว่างที่มะลิอยู่ในภวังค์ความคิด เสียงบางอย่างเล็กๆกระทบกับบานหน้าต่างดังขึ้น ทำให้มะลิหลุดจากภวังค์ความคิดของเธอ มะลิยังคงไม่มั่นใจนักว่าเธอนั้นได้ยินเสียงปริศนานั้นจริงๆ เธอตั้งใจมองตรงบานหน้าต่างนั้นอีกครั้งจนเห็นบางสิ่งเล็กๆพุ่งมากระทบมันจริงๆ หญิงสาวไม่รอช้ารีบเดินไปยังมุมหน้าต่างนั้นทันที ทว่าบางสิ่งยังคงลอยมากระทบกับหัวมะลิ จนมะลิต้องส่งเสียงร้องโอดโอยขึ้นมาอย่างเบาๆ มีอะไรหรือ อาจารย์ผู้สอนรำกล่าวถามหญิงสาวเปล่าเจ้าค่ะมะลิกล่าวบอกกับชายชรา แล้วเธอก็หันมองยังทิศทางบางสิ่งที่ลอยมากระทบหน้าผากของตน ปรากฏเป็นไอ้ทิ้งชายหนุ่มที่กำลังทำตัวลับๆล่อๆอยู่ข้างโรงนาฏศิลป์ มะลิที่เห็นถึงกับอุทานเรียกนามของทิ้งอย่างไม่ตั้งใจ แต่เธอก็รีบเอามือมาอุดปากของตนไว้ทัน ก่อนจะหันมองไปรอบๆว่าใครนั้นได้ยินหรือไม่แต่ทันใดนั้นก็มีสายตาของชายชรา มองมายังที่เธอด้วยหน้าตาที่คิ้วขมวดราวกับว่าจะถามถึงท่าทีแปลกๆของเธอ คำพูดยังไม่ทันได้ออกจากปากชายชรา มะลิรีบขอตัว บอกว่าตนนั้นขอออกไปเดินดูของในตลาดนั้นก่อนชายชราพยักหน้าเป็นสัญลักษณ์ว่าอนุญาต มะลิเห็นดังนั้นไม่รอช้ารีบเดินกึ่งวิ่งลงจากเรือนโรงนาฏศิลป์ไปทันที ชายชราผู้เป็นดั่งอาจารย์รู้สึกถึงท่าทีแปลกๆของมะลิ เขาจึงเดินตรงไปยังทางหน้าต่างที่มะลิทำท่าทีแปลกๆไป ระหว่างที่เขาเดินตรงไปยังทางหน้าต่าง สายตาของชายชรามองสังเกตรอบๆไปด้วย จนเขานั้นไปสะดุดตากับของชิ้นเล็กๆบางสิ่ง อันตกอยู่ตรงพื้นตรงนั้น ชายชราหยิบของชิ้นเล็กๆชิ้นนั้นขึ้นมาดูมันคือลูกไม้แห้งๆ ชายชรางงงวยกับลูกไม้อันนี้มันปลิวเข้ามาข้างในได้เยี่ยงไร เขาไม่รอช้าชะโงกหัวออกไปดูมองไปยังเบื้องล่างตามสายตาที่มาลิจ้องก่อนหน้า หวังในใจว่าจะเจอกับต้นตอที่ทำให้ท่าทางของเธอนั้นแปลกไปทว่าเมื่อชายชรามองลงไป กลับมีแต่ความว่างเปล่ามีเพียงต้นไม้และใบหญ้าอันขึ้นรกทึบเท่านั้นตามสายตาของชายชรา ทางฝั่งของมะลิที่โดนทิ้งโอบกอดจากด้านหลังของเธอ ดึงร่างของหญิงสาวมาแนบกายเอาไว้พร้อมกับเอามือข้างหนึ่งปิดปากเธอเอาไว้ สายตาของทิ้งแอบมองชายชราขี้สงสัยอันโผล่หัวออกมาจากหน้าต่างเพื่อจับผิดหญิงสาว ทิ้งมองชายชราอยู่ครู่หนึ่งจนเขาเอาหัวกลับเข้าไปในโรงนาฏศิลป์เสียงตะโกนให้พวกเล่นดนตรีซ้อมบรรเลงกันต่อของชายชราดังขึ้น ทำให้ทิ้งมั่นใจแล้วว่าเขานั้นกลับไปทำหน้าที่ของตนแล้ว ปล่อยข้าได้แล้ว หญิงสาวพูดอย่างเบาเสียงท่าทีของเธอนั้นเขินอายไม่น้อย ทิ้งไม่รอช้ารีบปล่อยมือที่โอบกอดเธอออกทันที ชายหนุ่มขอโทษขอโพยบอกสาเหตุว่าไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินหญิงสาวเลย เพียงแต่ตนนั้นเห็นชายชรากำลังมองลงมาทางนี้ ตนเลยทำไปอย่างไม่ทันยั้งคิด ทิ้งให้เหตุผลด้วยท่าทีที่เขินอายพูดจาอย่างตะกุกตะกาก มะลิก้มหน้าก้มตาตอบกลับชายหนุ่มว่าไม่เป็นอะไร ตนนั้นเข้าใจดี ว่าแต่ อาหารเมื่อคืนนั้นอร่อยไหมหญิงสาวชวนคุยด้วยท่าทีที่เขินอาย ทิ้งพยักหน้าพร้อมกับตอบกลับว่าอร่อยด้วยท่าทีที่เขินไม่ต่างจากมะลิมากนัก สิ้นคำพูดของทิ้งบทสนทนาเงียบลงจากความเขินอายจนทิ้งนึกถึงเรื่องสำคัญที่ตนรีบมาหาหญิงสาวถึงที่นี่ได้ ทิ้งบอกว่าตนนั้นมีเรื่องจะขอร้องให้หญิงสาวนั้นช่วยตนเสียหน่อย เรื่องแรกคือตนนั้นขอเครื่องแต่งหน้าของเหล่านางรำส่วนเรื่องที่สองช่วยเย็บชุดงิ้วให้ตนเสียหน่อย มันมีรอยขาดจากคมดาบของลูกน้องพญาคร้าวมะลิรับปากทันทีว่าจะช่วยทิ้งจึงยื่นชุดงิ้วให้กับมะลิทันทีเธอรับไว้พร้อมกับบอกว่าคืนนี้ตนจะหาเวลาเอาเครื่องแต่งหน้าและชุดงิ้วที่จัดการเย็บเสร็จแล้วเอาไปให้ ทิ้งพยักหน้ารับคำพร้อมกับรีบขอตัวกลัวว่าใครจะมาเห็น มะลิยิ้มด้วยความอิ่มเอิบหัวใจส่วนทิ้งก็กล่าวขอบคุณด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้มเหมือนกัน เมื่อทิ้งชายหนุ่มจากไปแล้วมะลิจึงรีบเอาชุดงิ้วไปซ่อนก่อนที่จะซ่อมให้ในคืนนี้ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นไปซ้อมรำต่อมะลิขึ้นไปซ้อมรำด้วยท่าทีที่เปี่ยมสุข เธอร่ายรำอย่างสวยงามอ่อนช้อยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาดูท่าเจ้าจะเจอกับเรื่องดีๆมาสิท่า ชายชรากล่าวทำให้มะลิที่ไล่ลำอยู่ถึงกับลำสะดุด ชายชราผู้เป็นอาจารย์สั่งให้เริ่มใหม่ เวลาจากบ่ายๆก็ผ่านไปจนเป็นช่วงเย็น ตัดมาทางฝั่งของเรือนพญาคร้าวขโมดที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ในห้องอันแสนวิปลาสของตน จู่ๆเขาก็ถลึงตาขึ้น มันสำเร็จวิชาแล้วสินะ ศิษย์ข้าขโมดพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มชวนสยอง เขาไม่รอช้าเมื่อพูดกับตัวเองจบเหมือนกับประคองหลังข่าวภาคค่ำขโมดลุกขึ้นเดินปรีไปยังห้องบ่าวตรงโรงครัวทันทีเขามายืนอยู่หยุดอยู่ตรงหน้าห้องพักอันเคยเป็นของห้องไอ้ทิ้งแต่บัดนี้มันได้แปลเปลี่ยนเป็นห้องฝึกวิชาของไอ้ปื๊ดศิษย์ของขโมดไปเสียแล้ว ดวงอาทิตย์ในยามเย็นของวันค่อยๆแปลเปลี่ยนอำลาจากท้องนภาไป ฉาบฉานท้องฟ้าให้กลายเป็นสีส้มจนน่าขนลุก ฝูงสัตว์อย่างนกแตกฮือบินหนีออกจากบริเวณรอบๆเรือนของท่านเลิศ ราวกับว่าพวกมันรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่างจนพระอาทิตย์ตกเหลือเพียงน้อยนิด ก่อนพระอาทิตย์นั้นจะหายไปแสงสีแดงแวบหนึ่งกระจายไปทั่วท้องนภาพร้อมกับประตูห้องไอ้ทิ้งถูกเปิดออกขโมดจับจ้องเข้าไปภายในห้องเห็นดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่งจับจ้องกลับคืนมา สิ่งนี้ทำให้ขโมดพึงพอใจนัก เขานั้นหัวเราะออกมาเสียงดังขณะนั้นแม่ขินกำลังทำความสะอาดอยู่หน้าห้องของคำแก้วเธอก็เห็นแสงสีแดงแปลกๆอยู่แวบหนึ่งเช่นกัน จู่ๆร่างกายของเธอนั้นก็หนาวสั่น จนต้องทำให้เธอเอามือทั้งสองข้างมาลูบกายเมื่อขินมองไปรอบๆตัวเธอรู้สึกว่าเรือนหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆขึ้นอีกครั้งและดูบรรยากาศที่น่าขนลุกอยู่แล้วในเวลากลางคืนมันจะทวีคูณความสยองเพิ่มขึ้นไปอีกโดยไม่ทราบสาเหตุว่ามันมาจากที่ใด ปัง เสียงประตูไม้จากห้องคำแก้วเปิดออกอย่างแรงจนกระแทกกับผนังข้างๆหญิงสาวนามว่ามะขินเธอสะดุ้งตกใจจากเสียงกระแทกของประตู แต่เธอก็ยังคงฝืนใจมองไปยังห้องคำแก้วเผยร่างนายหญิงของตนยืนนิ่งหางตามองไปยังทิศทางห้องครัว เอาละครับ ดูเหมือนว่าปื๊ดศิษย์รักของขโมดจะสำเร็จวิชาอะไรบางอย่างแล้ว แววตาดังปีศาจนั้นมันคืออะไรเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วคำแก้วเธอกำลังเป็นอะไรแผนการของท่านเลิศที่กำลังจะเริ่มขึ้นในคืนนี้จะสำเร็จหรือไม่แต่เท่าที่ผมรู้สึกมันคงจะไม่ราบรื่นแน่นอนโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โปรดดูแลสุขภาพกันด้วย ไม่เช่นนั้นจะไม่สบายบ่อยๆแบบผม รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ